หลังจากที่บิวกิ้นพุฒิพงศ์ได้โพสต์อินสตาแกรมชี้แจงปมดราม่าถูกกันต์ กันตถาวรกระโดดถีบในรายการ Mask Singer 12 พร้อมขอโทษรุ่นพี่และทาง Workpoint ที่ทีมงานของตนเองไม่ได้ตรวจสอบคลิปให้ละเอียดก่อนเผยแพร่จนทำให้ทุกฝ่ายเกิดความไม่สบายใจและเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วแล้วนั้นล่าสุดกันต์ กันตถาวรก็ได้โพสต์คลิปชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวพร้อมกับขอโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเจ้าตัวเขียนแคปชั่นไว้ว่าขออนุญาตอัดคลิปแล้วกันนะครับจะได้สื่อสารกันได้หมดครับเพื่อความสบายใจของผมเองและทุกฝ่ายด้วยครับผมโดยเนื้อหาในคลิปของหนุ่มกันต์ก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมขอโทษทุกคนที่ทำให้ไม่สบายใจโดยเฉพาะบิวกิ้นแต่ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเพียงการหยอกล้อกันระหว่างการถ่ายทำเท่านั้นซึ่งตนและบิวกิ้นไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นจริงๆทางนี้ตนในฐานะพิธีกรประจำรายการจึงอยากจะออกมาขอโทษแทนตัวเองและทีมงานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเอาหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานาถึงคลิปของหนุ่มกันต์เช่นมันคือความสนุกสนานจริงๆหรอคะพูดในมุมความเป็นจริงนะคะถ้าหากวันนั้นบิวกิ้นได้รับบาดเจ็บขึ้นมาจะเป็นยังไงหรอคะและลองมองในมุมกลับกันนะคะถ้าหากมีคนมาทำแบบนั้นกับลูกพี่บ้างพี่จะรู้สึกแบบไหนหรอคะพี่จะยืนขำและหัวเราะชอบใจกับสิ่งนั้นไหมคะใจเขาใจเราค่ะไม่มีใครควรถูกกระทำแบบนั้นแม้แต่ตัวลูกพี่เองที่อ้างอิงข้างบนก็ไม่ควรเหมือนกันค่ะไร้สาระเกินงองแงรายการเกิดเรื่องขึ้นมาเขาก็ต้องคุยกันขอโทษกันส่วนตัวอยู่แล้วเหมาะสมไม่เหมาะสมเป็นเรื่องของเขาสองคนคนอื่นไปเกี่ยวข้องเดือดร้อนอะไรกับเรื่องนี้งงปะงงนะและเราก็เป็นแฟนคลับบิวกิ้นเรายังเชื่อว่ามันคือการหยอกล้อเล่นกันเพื่ออรรถรสอย่าดราม่ากันไปเลย